สี่ร้อยกว่าปีจริงๆพี่เชื่อมั่นแล้วว่าพี่ถูกเลือกจริงๆ
เชื่อไหมคะเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมาต้องมีที่มา และวันนี้เรามาพระนครศรีอยุธยาเพื่อมามีที่มาคาเฟ่สถานที่นี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่คาเฟ่ธรรมดา แต่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งศาลแม่เจ้าอยู่หัวศรีสุดาจันทร์ ตรงสถานที่นี้เราเรียกว่าวัดแร้ง ตามประวัติศาสตร์กล่าวไว้ว่า สถานที่ตรงนี้ได้สังหารขุนวรวงศาธิราช และท้าวศรีสุดาจันทร์ และนำมาประจานไว้ในบริเวณแห่งนี้ เราไปฟังเรื่องเล่ากันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แดง วันนี้นะคะเราก็ได้โอกาสที่มาที่วัดแร้ง แล้วก็ขอคำแนะนำจากพี่แดงเดี๋ยวพี่แดงจะเกริ่นเราคร่าวๆว่าประวัติความเป็นมาสั้นๆเนี่ยมีอะไรบ้าง ตามชมเลยนะคะ
แต่ตรงนั้นต้องให้เครดิตว่าไม่ใช่พี่คนเดียวพี่ไม่สามารถสร้างตรงนั้นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แม่จะส่งคนมาช่วยพี่ตามระยะตามเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจนสำเร็จเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เห็นว่าวัดแล้วพี่เป็นคนสร้างให้กลับมาเป็น story นะ ป้ายวัดพี่ก็เป็นคนทำสร้างขึ้นมาโดยมีรุ่นน้องช่วยกันสร้างโดยพี่เป็นหลัก แล้วคนไหนที่ไม่ใช่ตัวจริงเชื่อไหมมีเหตุทำให้เขาเหมือน มาไม่ได้พี่เลยตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นพี่จุดธูปอธิษฐานว่าให้แม่ดลนักปั้นแล้วพี่ไปดูแล้วพี่โอเคไหมพี่ก็พัฒนาว่าพอเขาปั้นออกมาหน้าตารูปหน้าแบบนี้พี่ก็พัฒนาจนเป็นหุ่นขี้ผึ้งที่ complete แล้ว พอเสร็จปั๊บวิธีการต่อไปเขาก็ต้องหล่อไฟเบอร์เป็นเขาเรียกอะไรปูนปลาสเตอร์เป็นโมเพื่อจะฉีดทองเหลืองแล้วประหลาดมาก โรงหล่อบอกว่า ทองเหลืองฉีดเข้าไปแล้วแกะออกมาเชื่อไหมว่าหน้าเต็มและสวยกว่าหุ่นขี้ผึ้งที่เป็น master ก็คือองค์เนี้ย ทุกอย่างอ่ะแม่กำหนดแม้กระทั่งโรงหล่อ โรงหล่อเดิมทีพี่จะเอาโรงหล่อที่รู้จักกันสนิทกันที่อยุธยาไปวางเงินก็ทำให้เกิดเหตุวุ่นวายไม่สำเร็จ พอพระอาจารย์เชามาแนะนำอีกโรงหนึ่งก็บอกว่าต่อคิวท่านรออีกสามเดือน ก็ไม่สำเร็จพอรอสามเดือนก็มีเหตุทำให้ไม่เอาเราก็เลยรู้ว่าแม่ยังไม่อยากให้เริ่มในเดือนนั้นอยากให้มาเริ่มในเดือนกรกฎาคม เห็นไหมทุกอย่างของแม่เนี่ยมันถูกกับกำหนดมาจริงๆแล้วพอพี่เริ่มก่อสร้างเชื่อไหมพอสำเร็จปั๊บ จบก็คือหนัง พี่ไม่รู้เลยตอนสร้างพอหนังออกแม่อยากให้องค์นี้เป็นองค์ของท่านจริงๆอยากให้กระจายไปทั่วประเทศให้ภาพจำของทุกคนเป็นองค์นี้ พอพี่ต้องโทรไปบอกให้มาส่งช่องวันก็มาบอกขอบวงสรวง ก็มาบวงสรวงภาพก็เลยออกไปทั่วประเทศว่าเป็นองค์นี้ คือเรื่องของพระแม่ถ้าเล่าอะนะคะ มันยาวมาก แล้วมันเป็นอัศจรรย์ที่พี่ไม่ได้เกิดจากนิมิตฝันนะ พี่เกิดจากการที่พี่เจอจริงๆ เจอเรื่องจริงๆ องค์จริงๆ เหตุจริงๆที่มันเกิด ไม่ได้มีฝันจนทุกวันนี้ ไม่มีเรื่องฝันเลย
แล้วความสำคัญของวัดแร้งเป็นอย่างไรบ้างคะ
คือจริงๆเนี่ยนะ เขาบอกว่าแม่ถูกประจานในวัดแร้ง
ถูกประจานอ่ะเสียบเสียบประจาน
ประจาน บริเวณเหล่านี้ที่แม่อยู่ก็คือวัดแร้ง แต่เราอ่ะไม่สามารถกำหนดได้ก็บอกแล้วว่าเราไม่มีความสามารถพิเศษ ตำแหน่งไหนไม่รู้ แต่ที่พี่สร้างโคกนั้นก็เพราะว่าโคกตรงนั้นเนี่ยมันมีศาลเดิมอยู่ ซึ่งจริงๆอ่ะสอบถามแล้วว่าโคกนั้นก็ไม่ใช่โคกที่แม่อยู่นะ เป็นโคกที่บ้านฝั่งนั้นน่ะเขาเคยอาศัยอยู่ ตอนที่พี่มีคนอ่ะยังเกิดซากของบ้านอยู่ในนั้นเลย แล้วพี่ก็มาปรับเอาออกปรับให้เป็นทุกวันเนี้ย ถ้าถามจริงๆพี่ก็ไม่รู้ว่าตำแหน่งนั้นคือใช่ไหม แต่มันเป็นแอเรียที่ขึ้นอยู่กับวัดแร้ง และวัดแร้งเนี่ยอย่าเข้าใจว่าเป็นวัดที่ประกอบศาสนกิจนะ เป็นวัดที่เมื่อชิงบัลลังก์เขาเอาซากศพมาให้แร้งกิน มันก็ต้องมีการสวดเผากันบ้างมันก็ต้องเหม็นถูกไหม เพราะ
สถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งที่เราต้องเดินไปอีกสองร้อยเมตรนั่นคืออะไรคะ
เรียกว่าวัดไรสอ วัดไรสอไม่ใช่เป็นวัดอยู่ในตำนาน ในเรื่องพระแม่ไม่มีนะ ไม่มีประวัติด้วย แต่อาจจะคาดการณ์ว่าเมื่อวันเวลาผ่านไปจะอาจจะมีคนจงรักภักดีแล้วมาสร้าง หรือไม่เมื่อก่อนเนี่ยคนมีตังก็สร้างวัด พี่เป็นคนไปเปิดทาง คือมีนักประวัติศาสตร์อะเมื่อสมัยก่อน adventure ต้องข้ามบ่อข้ามน้ำ พอวันนี้พี่เลยถือโอกาสว่าไปทำให้คนได้ไปสวดมนต์ พระมาก็ได้ไปสวดมนต์ง่ายขึ้น เนี่ยไปเปิดทางทำให้คนได้ไปสวดมนต์ แต่ในประวัติจริงๆไม่ไม่ไม่ได้มีเกี่ยวกับเรื่องพระแม่
ตรงต้นไทรนั้นไม่ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมคะ
ต้นไทรต้นไทรอันนั้นน่ะก็อาจจะเกิดจากธรรมชาติเป็นร้อยร้อยปี กำแพงที่ต้นไทรเกาะที่วัดไตรสอ ถ้าไม่มีอันเนี้ยอาจจะสูญไปตั้งแต่เนี่ยสี่สี่กำแพงเห็นไหมก็เหลือกำแพงเดียว แต่มันยังมีซากที่เราพิสูจน์ได้ว่าเมื่อสมัยก่อนคนมักจะสร้างเจดีย์ทรงระฆังค่อมไว้หลังโบสถ์เพราะฉะนั้นเจดีย์เห็นใช่ไหมข้างหน้าต้องเป็นโบสถ์ แล้วโบสถ์มักจะหันไปทางทิศตะวันออก อันนี้ก็เป็นทางทิศตะมันมันมันพอจะสันนิษฐานได้
มาถึงตรงนี้ทุกคนคงถามว่าศาลนี้ตั้งอยู่ที่ไหน ศาลนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองสะบัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หรือเราสามารถหาง่ายๆจาก จี พี เอส ได้ว่าวัดแร้ง หรืออีกที่หนึ่งก็คือพิกัดมีที่มาคาเฟ่ รับรองไม่หลงแน่นอนค่ะ ห่างจากกรุงเทพประมาณแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น สายมูทั้งหลายส่วนใหญ่จะมาขอพรเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยม ความรักและการงาน ลองไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาได้นะคะ ตรงด้านหน้าบริเวณทางเข้าจะมีชาวบ้านมาขายดอกไม้ เราไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยนะคะ อุดหนุนชาวบ้านที่นี่ได้เลยค่ะ ส่วนที่จอดรถก็กว้างขวางสะดวกสบาย ตอนนี้เราไปชมกันค่ะว่าเราจะไปไหว้ท่านอย่างไรกันบ้าง
เราไปไหว้แม่หยัวกันเถอะ
ระหว่างเดินเข้ามานะคะ เราก็ต้องผ่านคาเฟ่มีที่มาคาเฟ่ก่อนค่ะ
จุดธูปเก้าดอกค่ะพี่
ค่ะ
แล้วก็อธิษฐานเสร็จแล้วก็นำพานนะคะขึ้นไปไหว้ถวายด้านบนนะคะ อธิษฐานขอพรอีกทีหนึ่งค่ะ
ไงคะตรงนี้เป็นจุดอะไรคะ
อ่าเขาเคยเป็นลานลานเหมือนกับลานประหาร
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็คือตรงจุดตรงตรงตรงนี้เลยตรงตรงดินตรงนี้หรือว่าตรงไหนคะ
อ่าตรงพื้นอ่าพื้นบริเวณนี้หมดเลยใช่ค่ะ
บริเวณนี้หมดเลยเหรอคะ อ๋อ
ใช่ค่ะก็เลยตั้งเป็นศาลท่านท้าวศรีสุดา
อ๋อทั้งศาลท่านอยู่นี่
ใช่ค่ะ
ณจุดลานกว้างตรงนี้เป็นบริเวณที่เราจุดธูปกล่าวคำอธิษฐานสักการะแม่อยู่หัว จากนั้นเราก็นำดอกไม้และผลไม้ที่เราต้องการถวายท่านขึ้นไปถวายด้านบนได้ค่ะ จากที่เราฟังมาตั้งแต่ต้นนี้คาเฟ่มีที่มาคาเฟ่และวัดแร้งเป็นสถานที่เดียวกัน ซึ่งเป็นสถานที่สถิตดวงพระวิญญาณของแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ทรงเครื่องแบบนางกษัตริย์ ซึ่งตอนนี้ทุกคนดูมาถึงณจุดนี้ คิดว่าเราน่าจะมีสื่อเดียวกันที่ต้องการสื่อสัมพันธ์ กราบไหว้พระแม่ ดังนั้นถ้าเกิดใครว่างก็อย่าลืมแวะมากราบท่าน และเราคิดว่าอีกไม่นานสถานที่แห่งนี้จะเป็นที่กล่าวขวัญของคนทั่วๆไป ถ้าเกิดใครชมคลิปนี้ก่อนรีบมากราบท่านก่อนที่คนจะแน่นมากๆนะคะ สุดท้ายนี้ช่องดูยิ้มรีวิวไปเรื่อย ขอให้ผู้ชมช่วยกดติดตาม กดหัวใจ กดเป็นรายการโปรด หรือจะแชร์ส่งให้เพื่อนๆ เพื่อจะได้รับทราบถึงสถานที่นี้ และมาขอพรร่วมกัน เท่ากับว่าเราได้แบ่งปันบุญไปให้ทั่วๆ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
ยินดีค่ะ